3 วิธีที่คุณจะเชื่อมต่อ dLive เข้ากับ Director นะครับ วิธีแรกนะครับ คุณจะต้องเตรียมสายแลนก่อนนะครับ 1 เส้นนะครับ ข้อที่2นะครับ คุณต้องทำการตรวจสอบ IP ของคุณนะครับ กับคอมพิวเตอร์นะครับว่าเชื่อมต่อกันถูกต้องไหมนะครับ โดยที่เข้าไปที่ตัว Network นะครับผมจะเลือกเป็น Manual อยู่นะครับผม เพราะว่าตัว Mix Rack ของเราเนี่ยยังไม่ได้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi นะครับผม ตัว IP address นะครับ default ของ Mix Rack ของ dLive เนี่ยจะเป็น 192.168.1 แล้วก็จุดอะไรก็ได้นะครับที่ไม่ซ้ำกับตัว Mixer ของคุณนะครับ ถ้าซ้ำกันเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยหา Mixer ไม่เจอนะครับผม อย่างเช่นว่า Mix Rack คุณ 1.70 ใช่ไหมครับ คุณก็แค่เปลี่ยนเป็น 1.73 อะไรอย่างนี้ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ คุณต้องโหลดโปรแกรม dLive Director มาก่อนนะครับ อันนี้ผมโหลดมาแล้ว เสร็จแล้วนะครับ มันจะมีให้คุณเลือกว่า Mix Rack ของคุณรุ่นอะไร แล้วคุณอยากใช้เป็น Surface รุ่นอะไรนะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมใช้เป็น DM0 แล้วก็ C1500 นะครับผม เมื่อคุณเปิดหน้า dLive Director มาแล้วนะครับ คุณเข้าไปที่ตัว System นะครับผม คุณจะเห็นว่า Mix Rack ของคุณเนี่ยได้โชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ คุณแค่กด Connect เพื่อที่จะเชื่อมต่อกันนะครับผม รอสักครู่หนึ่งนะครับผม เท่านี้นะครับ คุณก็เชื่อมต่อ Mix Rack เข้ากับตัว Director ได้แล้วนะครับ